สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะมาอยู่กันในหมากรุกไทยขั้นเทพเจอกับเซียนนกกระจอกนะทุกคน เซียนนกกระจอกเปิด ม้าขวา อู้ไหวมากนะ สามนาทีบวกสองวินะในเกมนี้ที่เราเล่นกัน อาจจะเดินเรือเข้ามานะ อีกฝ่ายมีแผนสูงเนี่ยจะเดินเรือเข้ามา ต้องขึ้นขุนก่อนนะประกบไปก่อนไม่ไม่งั้นเขากินเบี้ยตรงนี้ขาดนะ อ่าจังหวะนี้กินแล้ว โหหลุดแล้ว นี่ คือนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นรูปหมากที่ผมชอบถอดมานะก็คือว่า คือเราต้องพยายามเอาเรือมาดักตรงเนี้ยพอเราเห็นคนจะเอาเรือมาดักตรงกลางใช่ไหม พอเดี๋ยวเขากินกินกินมาเรากินกินไปโคนเขาจะหลุดพอดี อันนี้ก็ได้จังหวะแบบคู่ต่อสู้ก็บันเดอร์เผลอพอดีนะ โอ้ไวแท้ โอ้ไว หลบกลับที่เดิม เดี๋ยวเดินเบี้ยคู่นะพอได้เบี้ยคู่เสร็จก็ ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดละ โอ้ยลุยเข้ามาเลยเหลือกดขุนก่อน อย่างเดียวที่จะผิดพลาดได้คือเราเดินไม่ทัน ผมบอกเลย อันนี้ผิดพลาดได้เดินไม่ทันเนี่ยลำบากเลย โอ้โหดูเลยโคนตัวนี้ มันยัดเข้าไปลึกมากอ่ะ โอ้โหลุยลุยไปลึกจัดอ่ะจริงๆมันอาจจะมีตาเดินที่ดีกว่าก็ได้นะผมอาจจะมองไม่เห็นนะคือผมผมอ่ะถ้าหมากมันกระจายแบบเนี้ยเราต้องพยายามเดินให้มันยึดทรงเข้าไว้นะให้ไม่หมากมันมีรูปมีทรงมีแบบเนี้ยมีเกาะป้องกันมีอะไรให้มันเออนะ ยึดตามแท็กติก เดิมๆนะไม่ต้องไปเล่นอะไรซับซ้อน ไล่ม้าเลย โอ้โหกินไม่ลังเลนะ จับโคนครับ แล้วก็จับเบี้ยด้วยสบายๆ โอ้เหมือนเขาหลุดหมดแล้วนะ เหมือนเหมือนเขาเขามอบตัวนะไม่เอาอะไรแล้ว ยุค ต้องระวังนะดูว่ามันเขามีแบบตาเปิดลงเปิดลุกไหมซึ่งผมเห็นว่าไม่น่ามีนะ เราลุกไปเรื่อยนะ ลุกไปเรื่อยเดินไปเรื่อย เอาม้าโดดไป ยังไม่ลุกจนหรอกอาจจะต้องลุยไปอีกสักตัวหนึ่ง นะ หรืออาจจะ ตานี้ไหม ฟรีหรือเปล่าเรือเรือฟรีไหม ไอ้ม้าฟรีหรือเปล่าน่าจะน่าจะฟรีนะครับเขาหลุดมาหมดแล้ว โอ้โห ต้องยอมนะ <laughs> ผมบอกเลยอีกฝ่ายต้องยอมนะ ไม่ไหวอะเกมนี้ เจอกับคุณที ทีตัวเดียว อันนี้อะไรเนี่ย น่าจะเป็นม้าโยงจ้าย นี่ล่อล่อล่อ เอ้า ผมอุตส่าห์ล่อให้คุณทีเขาแบบเดินม้าขโมย ถ้าเดินม้าขโมยเนี่ยผมทำคลิปไปแล้ว โดนนะคุณทีโดนแน่นอน ตานี้ไงวะเนี่ย น่าต้องแทงสูงไปก่อนนะ เหมือนจะได้เปรียบแล้วหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย อะไรวะโดนมีตาลุกตาหนึ่งยังไงวะ ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะ เพราะว่ามันเป็นรูปหมากและเป็นทรงที่ผมอาจจะไม่ได้รู้จักสักเท่าไหร่นะ อันนี้เขาจะแทงมาเราก็ไล่ม้าก่อนดีกว่า ผมมีเซนส์ว่ะ ฟึบ ก้ามปูก่อนแล้วกันนะ ค่อยว่ากันใหม่ คือถ้าเขาแทงมาจริงเรากินสวนเข้าไปก่อน เอาเวรกรรม เอากิน อย่างนี้ก็ตัดสินใจง่ายหน่อย เราก็ทิ่มผูกม้าแล้วกันนะ ผูกม้าไปก่อนครับ จากฆราวาสผู้ใฝ่รู้ ยุคมาแบบนี้ มีอะไรวะ ไม่น่ามีอะไรมั้ย ไม่มีไหม ไม่ ไม่ ไม่มีนะ มีอะไรอ่ะ มัน อ่ะ ก็ม้าก็ผูกอยู่อ่ะ ผมเนี่ยเดินอย่างระมัดระวังมากนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นนะ เพราะอะไรฮะ เพราะว่ามันเป็นรูปหมากที่ไม่รู้จักนะครับ ซึ่งพอมันไม่รู้จักเนี่ย เราก็จะไปผีผามก็ไม่ได้นะ ถามว่าเคยถอดไหมก็บอกเลยครับ ตามตรงว่าไม่อะ <chuckles> คือผมอาจจะเดินมั่วๆนะเกมนี้นะ ดูเหมือนมั่วๆ แต่ก็คงมั่วจริงๆอะ ก็จะพยายามเดินให้ดีที่สุดแล้วกันนะเพื่อนๆนะ เออเฮ้ย มาอีกแล้ว ขึ้น เม็ดมันขึ้นไม่ได้เลยตอนนี้ ประเด็นหลักปัญหาตอนนี้เลย ไล่หมาไปก่อนแล้วกันนะ ถ้าเราไล่หมาได้นี่ทุกอย่างน่าจะดีขึ้น ขึ้นเม็ด เขาน่าจะไล่โคนเราถอยโคน โอเคถอย โอเคหมากเหมือนอยู่ในโฟลว์ที่ผมต้องการละ อ่ะ จัดไปให้ได้เสียพี่น้อง หมากอยู่ในจุดที่ผมต้องการละ เมื่อกี้นี่ต้องยอมรับว่ามัน มันอุบัติเหตุเยอะไปหน่อย จับม้า เฮ้ย โอ้โห อีทำไมไม่กินม้าฟรีวะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เขายังพลาดอยู่ <laughs> โอ้ ถึงกับร้องเลย คือผมก็ไว้ใจฝ่ายตรงข้ามเกินน่ะ ผมก็นึกว่าฝ่ายตรงข้ามเขาจะเอาเรือมาผูกม้าไง โอ้ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะ เป็นตัวอย่างที่แบบว่า ใจเร็วอะ ใจร้อนอะไรเงี้ย ไม่ดี ไม่ดี ไม่ดีนะ อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ อันนี้คือเดี๋ยวจะลงให้ดูว่าแม่งก็พลาดโง่ๆแบบนี้ได้ จริงจริงจริง คนเรามัน มัน มันพลาดโง่ๆแบบนี้ได้นะครับ มันเป็นเรื่องที่ปกติมาก <laughs> ถึงกับร้อง <laughs> ถึงกับต้องร้องอ่ะ มัน มันไม่ไหวจริงๆอ่ะเพื่อนๆ มันหนักไปอ่ะเมื่อกี้ กิน พีชีพเนาะ พีชีพเพื่อชาติ เสียสละเพื่อบ้านเมือง นี่อะไร เขาไม่ยอม ไม่ยอมกินตัวพีชีพผมอ่ะ นี่ หลบ อันนี้ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าคนเราก็พลาดกันได้นะ เป็นเรื่องปกตินะฮะ อาจจะไม่ได้เดินดีมากนะแบบเกมนี้ คือเรือมันเข้าไปอยู่ตรงนั้น แล้วผมไม่อยากจะเสียเวลาถอยไง เอาแรกๆไปเลยกันครับ คือถ้าเขาจะล้อมกินเรือผมได้ก็ ก็ล้อมกินไป เพราะว่าผมรู้สึกว่ามัน เออ หมากเราน่าจะกำไรเลย ยิงอัดไปตรงกลางไหม ไม่แน่ใจว่าเรือหรือโคน เอาโคนแล้วกันนะ เสริมความแน่นหนาให้ลูกหมาก เดี๋ยวก็ทิ่มเบี้ยขึ้นโคนนะ น่าจะฟุต น่าจะสเต็ปนี้นะ แต่ต้องดูก่อนนะ เขาต้องเคลียร์เบี้ยตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อน พอเขาเคลียร์เบี้ยเสร็จก็ ก็จบ <laughs> ไม่อย่าไปไว้ใจฝ่ายตรงข้ามนะ ผมพูดจริงนะเนี่ย ไว้ใจมากนี่เจ็บ เจ็บใจมากนะ ไล่ม้ากัน ไล่ม้าแล้วก็ขึ้นโคนนะครับ ก็จะสเต็ปนี้ปกติเลย ขึ้นโคน จึก จึกเข้าไป ไม่เอาโคนแล้วก็ทิ้งครับ กิน ยุก กิน ขึ้นม้า เขาน่าจะเอาเม็ดลุกนะ เราก็เพิ่มความหวาดเสียวชีวิตนะเนี่ย เดินขึ้นไปแบบนี้เลย ชีวิตมันไม่ตื่นเต้นนะ เนี่ย เอาแบบนี้แหละตื่นเต้นสุดละ ลุก เผื่อเขามีลุ้นนะ เขามีลุ้นอาจจะชนะได้อะไรเงี้ย <laughs> โดนลุกจนคามุม <laughs> ยุก นี่ หลบโคนนิดหน่อย ยุก โอ้ นี่ เดี๋ยวเราจะไปล้อม ล้อมเรือ ล้อมตัวนู้นตัวนี้เขานะ ฝ่ายตรงข้ามนะ คือเราจะไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้าย ขึ้นม้า ขึ้นนู่นขึ้นนี่ ขึ้นไปเท่านั้นนะ ผมว่าเราเดินเบี้ยแค่นี้ดีกว่าครับ ง่ายๆ ชิวๆ ไม่ต้องไปซับซ้อนมากนะครับ เพื่อนๆ มีลูกจนไหม ไม่มีนะ ไม่มีลูกจน ไม่มีลูกจน <laughs> ถึงกับต้องร้องอ่ะ ตาโอ้โหถอดเมื่อกี้ แทบเคลี้ยงเมาส์อ่ะ อืม สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน ให้ของขวัญสุดพิเศษกับตัวคุณด้วยชุดหมากรุกกระดานไม้พับ ผลิตจากวัสดุอย่างดีมีกระดานพร้อมตัวหมาก ราคาเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท รวมค่าจัดส่งครับผม